มีน้องมาต้อนรับด้วย ชื่อว่าน้อง ชื่อว่าน้องอะไรครับ
น้องอะไรคะ น้องอะไรบอกพี่สิ
น้องอะไรอ่ะ
อ่าหนูหนูชื่ออะไรคะ
แต่ที่ต้องการ
อ๋อ น้องกระสัน
น้องตาตาอยู่อยู่ที่ บ้านอยู่ที่นี่ไหน
อยู่จังหวัดอะไรคะนครปฐมค่ะ
น้องผม
นครปฐมแล้วมาวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
และออกจากบ้านกี่โมง
มาวันนี้ค่ะ
มาวันนี้
ออกจากบ้านบ่ายสอง
บ่ายสองมาถึงที่กี่โมง
มาถึงนี่ห้าโมงครึ่งค่ะ
ห้าโมงขึ้น
แม่มีอะไรที่
เออนครปฐมกลับบ้านครับ นี่
พี่ถ่ายรูปอยู่
มาดูพี่ว่ายน้ำแต่ว่า
อ่าแล้วพี่มาจากไหนอ่ะ